เปิดตัวแล้วMi Power Bank 3 Pikachu Edition จากทาง Xiaomi ในราคา 460 บาท เปิดตัวแล้ว Mi Power Bank 3 Pikachu Edition จากทาง Xiaomi ในราคา 460 บาท ก่อนหน้าที่ทาง Xiaomi ได้เปิดตัว Mi Power Bank 3 ที่ประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็มีรุ่นพิเศษออกมาวางจำหน่ายเพิ่มเติมด้วยครับ โดยทาง Xiaomi ได้ร่วมกับ Book Dream เปิดตัว Mi Power Bank 3 Pikachu Edition Power Bank รุ่นพิเศษที่ประเทศจีนครับ โดย Power Bank จะมีสีเหลืองและรูปของ Pikachu สุดน่ารักที่เป็นตัวการ์ตูนจากเรื่อง Pokemon ด้วยครับ ส่วนสเปคของ Power Bank นั้นจะเหมือนกับรุ่นปกติคือมีความจุ 10,000 มิลลิแอมป์รองรับกำลังไฟแบบ Input 18 วัตต์ มีพอร์ต Input คู่ที่มีทั้งพอร์ต Micro USB และ USB Type C รองรับกำลังไฟสูงสุด 18 วัตต์ โดยใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการชาร์จให้เต็มครับ และยังมีพอร์ตแบบ Output แบบ USB A อีก 2 ตัว รองรับกำลังไฟ 18 วัตต์ และยังรองรับการชาร์จไฟในโหมดกระแสไฟต่ำ เพื่อให้สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์สวมใส่อย่างมี่แบนด์หรือมี่เอียบัดได้ด้วยครับ ส่วนเรื่องของราคา Mi Power Bank 3 Pikachu Edition นั้น มีราคาอยู่ที่ 99 หยวน หรือประมาณ 460 บาทเท่านั้นครับ และจะเริ่มขายที่ประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ